สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันกันธยาพร เนชรัตน์รับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องราวแรกนะคะที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังค่ะนายอนุชาบูรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้แสดงความชื่นชมและยินดีที่ภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่เส้นทางสัญจรริมคลองในเกาะรัตนโกสินทร์มีความสวยงามขึ้นอย่างมากในปัจจุบันภายหลังจากที่หน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมกันลงพื้นที่ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบพื้นที่เส้นทางสัญจรริมคลองในเกาะรัตนโกสินทร์ประกอบด้วยคลองผดุงกรุงเกษมคลองมหานาคคลองหลอดและคลองเชื่อมและคลองบางลำพูซึ่งเป็นการช่วยส่งเสริมพัฒนาสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนได้อย่างยั่งยืนนายอนุชากล่าวว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ที่ผ่านมาถึงปัจจุบันหน่วยพระราชทานและประชาชนจิตอาสาได้ร่วมกันพัฒนาและปรับปรุงพื้นที่โดยรอบเส้นทางสัญจรริมคลองในเกาะรัตนโกสินทร์ได้แก่การขุดลอกตะกอนเลนในคลองคูเมืองเดิมและคลองหลอดสาขาเพื่อให้น้ำมีความใสสะอาดไม่ส่งกลิ่นเหม็นการทำความสะอาดทาสีผนังคูเมืองเดิมและเก็บขยะมูลฝอยเศษวัสดุเหลือใช้และวัชพืชในคลองการตัดแต่งกิ่งไม้จัดระเบียบต้นไม้ตามแนวคลองคูเมืองเดิมการปรับปรุงพื้นผิวการจราจรการจัดระเบียบพื้นที่ของชุมชนโดยรอบการจัดระเบียบการค้าขายบนทางเท้าการทำความสะอาดศาลาที่พักผู้โดยสารรถประจำทางตลอดจนการปรับปรุงจัดระบบการรักษาความปลอดภัยเพื่อเป็นส่วนสำคัญทำให้พื้นที่บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามแสดงให้เห็นถึงการให้ความสำคัญในการจัดระเบียบโดยรอบพื้นที่ประวัติศาสตร์ให้เกิดความสวยงามปลอดภัยรองรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะและวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะนายกรัฐมนตรีได้ชื่นชมการดำเนินงานของหน่วยงานพระราชทานและประชาชนจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจที่ระดมพลังความรักความสามัคคีทั้งของหน่วยงานในพระองค์หน่วยงานราชการภาคประชาชนและชุมชนได้ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมโดยรอบพื้นที่เส้นทางสัญจรริมคลองในเกาะรัตนโกสินทร์ตลอดเวลาที่ผ่านมาเพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้และเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนโอกาสนี้นะคะนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพมหานครและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรอบพื้นที่เส้นทางสัญจรริมคลองในเกาะรัตนโกสินทร์ให้มีความสวยงามอย่างต่อเนื่องค่ะให้เป็นพื้นที่ที่คนทั่วไปและนักท่องเที่ยวสามารถเดินได้อย่างอุ่นใจเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของทุกคน รวมทั้งเพื่อรองรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะและวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะสำหรับโครงการจิตอาสาคลองผดุงกรุงเกษมมีจุดเริ่มต้นที่วัดเทวราชกุญชรประตูระบายน้ำเทเวศสิ้นสุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งโรงแรมรอยัลออคิดเชอราตันส่วนโครงการจิตอาสาคลองมหานาคจุดเริ่มต้นที่ป้อมมหาการโดยช่วงตลาดโบเบ้เป็นจุดที่ประชาชนจิตอาสานั้นลงพื้นที่ช่วยกันปรับปรุงภูมิทัศน์บ้านรุกล้ำและการวางสิ่งของรุกล้ำตามแนวทางเดินรอบเขื่อนกั้นน้ำคลองแสนแสบด้านโครงการจิตอาสาคลองหลอดและคลองเชื่อมแบ่งเป็นคลองหลอดฝั่งเจ้าพระยามีจุดเริ่มต้นที่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ถึงท่าเรือราชินีและคลองหลอดฝั่งวัดราชนัดดามีจุดเริ่มต้นที่หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ถึงวัดราชนัดดาและโครงการจิตอาสาคลองบางลำพูเริ่มต้นที่ป้อมมหาการท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศจนถึงป้อมพระสุเมรุนั่นเองค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะนางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่ากพอนะคะได้เร่งขับเคลื่อนโครงการก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามเพื่อรองรับการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลวในกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมีเพื่อความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศซึ่งปัจจุบันนะคะการดำเนินการในช่วงที่หนึ่งมีความคืบหน้าแล้วกว่า สามสิบแปดจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผนงานที่กำหนดไว้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เปอร์เซ็นต์ โดยได้ดำเนินการออกแบบโครงสร้างพื้นฐานและงานออกแบบรายละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วขณะที่งานก่อสร้างเขื่อนกั้นทรายสามารถลงหินแกรนแล้วเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเริ่มทดสอบการขุดลอกไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและเริ่มงานขุดลอกและถมทะเลพื้นที่ของโครงการเมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองค่ะสำหรับโครงการก่อสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สามเป็นโครงการสำคัญเร่งด่วนหนึ่งในโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า อี อี ซี มีมูลค่าการลงทุน หกจุดสี่ หมื่นล้านบาท แบ่งเป็นการลงทุนของภาคเอกชน ห้าจุดสอง หมื่นล้านบาท และภาครัฐ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านบาท มีเป้าหมายเพิ่มขีดความสามารถและความจุในการขนถ่ายก๊าซธรรมชาติและสินค้าเหลว สำหรับอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอีก สิบเก้า ล้านตันต่อปี ใน สามสิบ ปีข้างหน้า รวมไปถึงรองรับการขยายตัวของอุตสาหกรรมเหล็กครบวงจร อุตสาหกรรมปุ๋ยเคมี และการลงทุนในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง โดยจะดำเนินงานเป็น สอง ช่วงนั่นก็คือช่วงที่หนึ่งนะคะ เป็นการร่วมทุนระหว่าง กอน กับบริษัท กัฟ เอ็ม ที พี แอล เอ็น จี Terminal จำกัด เพื่อขยายพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดด้วยการถมทะเลพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ค่ะช่วงที่สองนะคะ การพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่สาม ได้เปิดขายซองประมูลเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า และก็จะให้เอกชนนั้นยื่นข้อเสนอในวันที่ หก มิถุนายน ส องพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะเดียวกันได้จ้างทีมศึกษาโครงการช่วงที่สองอีกครั้งเพื่อพิจารณาค่าร่วมดำเนินการระหว่างรัฐและเอกชนมีความเหมาะสมหรือไม่เพื่อที่จะเตรียมเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาหากมีการเปลี่ยนแปลงส่วนโครงการพัฒนาท่าเรือมาบตาพุดระยะที่สามช่วงที่สองในภาพรวมทั้งหมดจะยังคงแล้วเสร็จในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะทั้งนี้นะคะโครงการในช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองนะคะก่อให้เกิดการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นทำให้ชุมชนนั้นมีรายได้และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในชุมชนและภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศและเมื่อโครงการแล้วเสร็จมีความมั่นคงด้านพลังงานก็จะยิ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มีความเชื่อมั่นในการลงทุนทั้งในพื้นที่ อี อี ซี และทั่วประเทศถือเป็นผลงานที่โดดเด่นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการพัฒนาประเทศอย่างเป็นรูปธรรมที่กำลังปั้นมหานครเศรษฐกิจใหม่ในภาคตะวันออกให้เป็นจริงได้ในไม่ช้าเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีผ่านการพัฒนาโครงการพื้นฐานต่างๆอย่างครอบคลุมรอบด้านเพื่อประโยชน์ของคนทุกกลุ่มนั่นเองค่ะข่าวต่อไปนะคะนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้กล่าวว่ารัฐบาลนั้นได้มีความห่วงใยต่อผู้ที่ใช้รถเนื่องจากพบว่าในอุบัติเหตุทางถนนได้เกิดความสูญเสียเนื่องจากการไม่ใช้อุปกรณ์นิรภัยรัฐบาลขอเตือนให้ประชาชนนั้นให้ความสำคัญกับการใช้อุปกรณ์ป้องกันต่างๆทั้งการสวมหมวกกันน็อกการคาดเข็มขัดนิรภัยขณะโดยสารรถยนต์ในทุกตำแหน่งและตลอดเวลาขณะใช้รถยนต์การจัดหาที่นั่งนิรภัยหรือว่าคาร์ซีทหรือว่าที่นั่งพิเศษสำหรับเด็กเพื่อป้องกันอันตรายลดการบาดเจ็บและสูญเสียกรณีประสบอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการปฏิบัติตามพรบจราจรทางบกฉบับที่สิบสามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่ได้กำหนดโทษกรณีไม่คาดเข็มขัดนิรภัยจะมีโทษปรับ สองพัน บาทซึ่งเพิ่มโทษจากเดิม ห้าร้อย บาทเช่นเดียวกับการไม่สวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกที่มีโทษปรับ สองพัน บาทจากเดิม ห้าร้อย บาทนั่นเองค่ะตามพรบจราจรนะคะปัจจุบันยังได้กำหนดให้คนโดยสารรถยนต์ที่เป็นเด็กอายุไม่เกินหกปีต้องจัดหาที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กหรือว่าที่นั่งพิเศษด้วยนะคะซึ่งในเรื่องนี้รัฐบาลก็ได้ให้การสนับสนุนโดยประชุมคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติให้มีการยกเว้นภาษีนำเข้าคาร์ซีทสำหรับเด็กจากปกติร้อยละยี่สิบรายละเอียดก็เป็นไปตามประกาศค่ะกระทรวงการคลังนะคะเรื่องการลดอัตราอากรและยกเว้นอากรศุลกากรตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติกำหนดพิกัดอัตราศุลกากรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ฉบับที่ห้า ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะเพื่อเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระด้านราคาให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองเนื่องจากปัจจุบันคาร์ซีทส่วนใหญ่ยังต้องอาศัยการนำเข้าจากต่างประเทศผู้ประกอบการไทยที่ผลิตในประเทศยังไม่มีจำหน่ายค่ะหรือว่ามีจำหน่ายน้อยลงนั่นเองนะคะในส่วนของการป้องกันการบาดเจ็บกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้ระบุว่าปัจจุบันเด็กไทยที่ใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กเพียงร้อยละ สามจุดสี่หก เท่านั้น โดยในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น มีเด็กอายุ ศูนย์ถึงหก ปีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน โดยในจำนวนนี้นะคะ สองร้อยยี่สิบเอ็ด คนนั้นเป็นการเสียชีวิตจากการใช้รถโดยสารรถยนต์นั่นเองค่ะ โดยกองป้องกันการบาดเจ็บได้มีคำแนะนำในการเลือกคาร์ซีทต้องพิจารณาใน สี่ จุดที่สำคัญนั่นก็คือ เข็มขัดนิรภัย มาตรฐานความปลอดภัย ความใหม่ของผลิตภัณฑ์และความเหมาะสมกับช่วงวัย โดยการติดตั้งจะต้องปฏิบัติตามคำแนะนำผลิตภัณฑ์อย่างเคร่งครัด ควรติดตั้งที่เบาะหลัง ไม่ควรติดตั้งที่เบาะด้านหน้าข้างคนขับ เนื่องจากเมื่อเกิดอุบัติเหตุ เด็กอาจโดนกระแทกจากถุงลมนิรภัยได้สำหรับในการเลือกคาร์ซีทสำหรับเด็กในแต่ละช่วงวัยนั้นมีดังนี้ค่ะ เด็กแรกเกิดถึง สาม ปี ควรใช้คาร์ซีทสำหรับทารกเด็กเล็กที่เป็นที่นั่งแบบปรับให้หันหน้าไปด้านหลังรถ เด็ก สองถึงหก ปี ใช้คาร์ซีทเป็นที่นั่งแบบหันหน้ามาด้านหน้า หรือว่าเด็ก สี่ถึงสิบสอง ปี สามารถใช้ booster seat เป็นที่นั่งแบบหันหน้ามาด้านหน้าสำหรับเด็กโต โดยใช้ร่วมกับเข็มขัดนิรภัยขึ้นอยู่กับน้ำหนักและส่วนสูงของเด็ก ส่วนเด็กที่มีอายุมากกว่า สิบสอง ปี ให้คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ทุกตำแหน่งที่นั่งของรถโดยสารนั่นเองค่ะข่าวต่อไปนะคะ นายอนุกูลปีดแก้ว ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้เป็นประธานเปิดประชุมชี้แจงถ่ายทอดแนวทางการขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติสำหรับผู้ที่มีหน้าที่คัดแยก ซึ่งจัดโดยกองต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักงานปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ร่วมกับองค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า ไอ โอ เอ็ม ประเทศไทย โดยมีนายไกรสรกองฉลาด ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นกล่าวต้อนรับ และนางพิญญาจำรูนศาสตร์ ผู้อำนวยการกองต่อต้านการค้ามนุษย์กล่าวรายงานค่ะ นายอนุกูลนะคะได้กล่าวว่ารัฐบาลนั้นได้มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างต่อเนื่อง โดยมีประเด็นที่เป็นข้อท้าทายในการดำเนินงานมาโดยตลอดค่ะ คือประเด็นเรื่องของการคัดกรอง คัดแยก ระบุตัวผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ ซึ่งประเทศไทยนั้นได้รับข้อเสนอจากรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของกระทรวงการต่างประเทศ สหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะคะกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในฐานะหน่วยประสานงานตามกลไกการส่งต่อระดับชาติ ได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขับเคลื่อนกลไกการส่งต่อระดับชาติ เพื่อช่วยเหลือคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ โดยได้รับความร่วมมือจาก ไอ โอ เอ็ม สนับสนุนการพัฒนากลไกดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง จนสามารถนำเสนอกลไกการส่งต่อระดับชาติ ผ่านการเห็นชอบจากคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ หรือว่าคณะกรรมการปคม ที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนั่นเองค่ะ กลไกการส่งต่อระดับชาตินั้นเป็นกลไกสำคัญในการช่วยยกระดับการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของประเทศไทยให้ดีขึ้น โดยเฉพาะในรายงานสถานการณ์การค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกาประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ได้มีการจัดให้ประเทศไทยนั้นอยู่ในระดับ Tier สอง ซึ่งยกระดับขึ้นมาจาก Tier สอง Watch List ในปีที่ผ่านมา พร้อมทั้งระบุในภาพรวมว่ารัฐบาลไทยได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่เพิ่มมากขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญในการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ ซึ่งได้กล่าวถึงการพัฒนาการสำคัญในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องของไทย โดยมีการจัดทำกลไกการส่งต่อระดับชาติเสร็จสมบูรณ์ ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ประเทศไทยนั้นได้รับการยกระดับรวมไปถึงข้อสั่งการของคณะกรรมการปคมนะคะ โดยรองนายกรัฐมนตรีนั้นได้ให้ความสำคัญต่อการขับเคลื่อนกลไกส่งต่อระดับชาติ และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกลไกดังกล่าวนั้นดำเนินการตามแนวทางให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ทางด้านของนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติ หัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวง และโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้เปิดเผยว่าได้รับมอบหมายจากนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้เป็นผู้แทนของกระทรวงสาธารณสุข เข้ารับรางวัล Best Brand Performance by ไลน์ สาขา High Style View Online Woom หรือว่าแบรนด์ที่มียอดการเข้าชมสูงสุดบน ไลน์ Woom ค่ะ จากผลงานหมอพร้อมในงาน Thailand Social Award ครั้งที่ สิบเอ็ด ซึ่งจัดโดยบริษัท ไวไซ ประเทศไทยจำกัด เพื่อให้ความสำคัญกับวงการโซเชียลมีเดียที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนธุรกิจและเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทย ส่งเสริมให้มีการใช้โซเชียลมีเดียอย่างสร้างสรรค์และยกระดับวงการโซเชียล ผ่านการมอบรางวัลเพื่อเชิดชูแบรนด์และผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียยอดเยี่ยมในสาขาต่างๆค่ะซึ่งทางด้านของนายแพทย์รุ่งเรืองนะคะ ได้กล่าวต่อว่ากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับภาคีเครือข่าย พัฒนาระบบหมอพร้อมเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่ในรูปแบบแอปพลิเคชัน และ ไลน์ Official Account หรือว่า ไลน์ โอ เอ นะคะ เพื่อให้ผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประเมินอาการภายหลังจากการรับวัคซีนและมีการพัฒนาต่อยอดเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันเป็น Digital Health Platform ระดับประเทศ ให้บริการด้านสาธารณสุขอาทิ การขอใบรับรองการฉีดวัคซีน ใบรับรองสุขภาพดิจิทัลนะคะ การนัดรับบริการด้านสุขภาพต่างๆ รวมไปถึงการเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ด้านสุขภาพ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข ที่ได้นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาสนับสนุนการจัดระบบบริการสุขภาพและสาธารณสุขเพื่อดูแลสุขภาพประชาชนคนไทย ทั้งนี้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขขอบคุณทุกภาคส่วน ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมอพร้อมจนมีส่วนสำคัญที่ทำให้การรับมือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ประสบความสำเร็จและยังมีส่วนสำคัญที่จะร่วมกันดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชนในอนาคตต่อไปอีกด้วยนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังในช่วงรายการเปิดคลื่นคุยข่าวค่ะดิฉันกันธิยาพรเนตรชัยรัตน์รวมถึงทีมงานรายการทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา พระศาสนาจะเทิดทูนไว้ ปกป้องแผ่นดินแม้สูญสิ้นลมหายใจ เอกราชชาติไทยขอมอบไว้ให้ประชาชน ทุ่มเทกายใจพัฒนาพาชาติมั่นคง ใต้ธงไตรรงค์ประชาชนสุขสดใส จะแน่วแน่แก้ไขสิ่งผิดเพื่อชีวิตใหม่ สืบสานไว้ปณิธานด้วยความพอเพียง ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้ประชาชน ขอสืบสานรักษาและต่อยอด ส่งอ้อมกอดรักแท้แด่ชนรุ่นหลัง ขอทำดีด้วยหัวใจให้เป็นพลัง สร้างความหวังด้วยความรักและสามัคคี กองทัพไทย หัวใจเพื่อปวงประชา ชีวิตนี้เพื่อกษัตรา รักษาไว้ในเกียรติศักดิ์ศรี ทุกลมหายใจเพื่อไทยทั้งชาติเป็นราชพลี ด้วยสัจจะนี้จากกองทัพไทยให้